เด็กเริ่มเล่นกันแล้ว
อืม
ไหนมี
อืม
อันนี้หม้อขนมครกใช่ไหม
ใช่ครับ
เด็กๆชอบมาเล่นขายขนมครกขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเล่นกันนะคะ
อย่า ใส่น้ำไหมใส่ใส่นิดนึง ฝาหนึ่ง
ต้องขุดเป็นหลุมก่อนเหรอคะลูก
ครับ
อืมไหน
ใส่อีกไหม ใส่ใส่
อันนี้คืออะไรคะกำลังผสมผสมเครื่องปรุง
ผสมแป้งนมโคกค่ะ
เอาผสมแป้งขนมครก
อย่าปัก เออยัง
อืม แป้งขนมครก
โอ้สวยจังเลย
นี่หยอดน้ำโคกเข้าไปละ อ้าว
ใส่ไหม
สวยไหม
ใส่น้ำไหมเอาดอกไม้มา
ไหน แล้วเราจะควัดออกมาเหรอ เป็น
เดี๋ยวเลยก็จะว้า
เป็นชิ้นเป็นชิ้นน่ะเหรอขาย
ใช่ครู
ว
อืม แป้งขนมครกน่าจะไม่พอหรือเปล่า
ไม่พอค่ะ
อ
มีเยอะเลยื
ม
เลยเยอะมาก
ใส่น้ำไหม
เติมน้ำเข้าไปด้วย มีหนามตัวนี้เลยไหม
อืมไหนควัดขนมครกมาให้ในช้อนให้ดูหน่อย
อึยา
อ่า ไปขายหน่อยสิ ขายชิ้นละกี่บาท
ห้าบาท
อ่า อ้ามลองชิมซิอร่อยไหม
อืมอร่อย
<laughs> อ๋อ
กินได้
ไหนดูหน่อย
จะจบแล้ว
อืม เด็กๆขุดเป็นหลุมเป็นหลุม นึกว่าหลุมอะไรนะคะ มารดน้ำต้นมะนาว
ต้นมะนาว
เด็กๆเล่นขายขนมครกนะ ด้านหลัง ชอบมาเล่นขุดเป็นหลุม แล้วก็หยอดดินลงไปนะคะ ขายขนมครก นี่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย